บ
สวัสดีครับผมไก่ฟ้าสวนอาหารปีกไม้ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาเดือนหนึ่งได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่คะ
สวนอาหารปีกไม้ครับ
ก็ที่สระบุรีที่เดิมเราเนาะ
ครับ ครับ
มีใครเป็นคู่ป้องคู่ซ้อมมั้ง
ก็พี่ๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
อายุ16ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูง167ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
น้ำหนักปล่อยๆ46ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยสไตล์เตะซ้ายครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับพรสิริเคยต่อยกันยัง
ครับ ง่าย
ครั้งแรกเลยแล้วรู้ไหมเขามวยแบบไหนสไตล์ไหน
ครับ ฝีมือ
วันนี้มาเจอพรสิริเนาะ
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามสไตล์ครับเตะซ้ายครับต่อยซ้ายครับ
มีอะไรเดี๋ยวค่อยแก้ไขวุ้ยทีหนึ่ง
ครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ล่าสุดต่อยที่ตะวันนา
นี่เลยวันนั้นเจอใคร
เจอพลอยเงินครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนครับ
พลาดแพ้คะแนนไปวันนั้นเวทเท่าไหร่
เวท43ครับ
43วันนี้ต่อยเวท
43ครึ่ง
43.5 ก็คือขึ้นมาครึ่งกิโล
ครับ
เมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้
ก็พอดีครับ
มาพอดีผ่านเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ร่างกายตอนนี้
100%ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิด
ครับ
เขาก็จะมาแจ้งเกิดเหมือนกัน ให้เขาเกิดก่อนหรือเราเกิดก่อน
เราเกิดจาก
<laughs> คุมมากี่กิโลไฟนี้
คุมมา3 กิโลได้ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ก็40 ครั้งครับ
คนจังหวัด
นครราชสีมา
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ไก่ฟ้าสนามปีกไม้ด้วยครับ
วันนี้พร้อมมาชนะนะ
ครับ
ขอให้โชคดีก่อนครับโอเค